อะไรอีกครับวันนี้
ทำน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
น้ำหน้าน้ำพริกอ่อง
ข้าวซอยน้ำหน้าแล้วก็น้ำพริกอ่องทำน้อยๆไว้กินค่ะ ก่อนอื่นเราจะคั่วพริกแกงก่อนเนาะพริกแกงธรรมดาค่ะคั่วให้หอมนะคะ
ไฟอ่อนๆนะ
ไฟอ่อนๆเสร็จแล้วจะเอาหมูนะคะลงไปผัดอีกทีให้หอม แล้วก็ปรุงนู่นปรุงนี่นะคะถ้าเป็นน้ำพริกอ่องก็จะเป็นมะเขือเทศเนาะปาเนาะซอยซอยซอยใส่ เราใช้น้ำมันหมูนะคะเพิ่มเติม มันหมูหรือน้ำมันพืชก็ได้แหละแต่ว่าช่วงนี้เราทานน้ำมันหมูกันเนาะ มะเขือเทศก็ นี่พอดีมะเขือเทศเราสุกอยู่พอดี นี่ค่ะมะเขือเทศของเราสุกแล้วเอาก็ไปทำน้ำพริกอ่องกินกันนะคะเด็ดมา ปลูกเองกินเองนะคะนี่เลยสดๆจากต้นจ้ะ นี่ น้ำพริกอ่องเนี่ยจะขาดไม่ได้แล้วก็คือ ถั่วเน่านะคะเนี่ยต้องมีถั่วเน่าถึงจะหอม <laughs> ทำไมเขาเรียกถั่วเน่าแล้วถึงหอม มันขาดกันไม่ได้ก็เลยไปจู้กันนะคะนี่ เราใส่ถั่วเน่าแล้วก็ผัด สักแป๊บหนึ่งแล้วเอาหมูลง นะคะ ทำเป็นน้ำหน้าข้าวซอยก็ได้หรือทำเป็น น้ำพริกอ่องก็ได้ค่ะได้สองอย่างนะ ถ้าจะกินข้าวซอยก็ลวกเส้นใส่แล้วก็ปรุง ก็เป็นข้าวซอยน้ำหน้า แต่ถ้าเอามะเขือเทศใส่ปุ๊บก็เป็น
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง <laughs> ได้สองอย่างได้สองอย่างเนาะ พอผัดพริกได้ที่แล้วก็เอาหมูลงคั่วนะคะ คั่วต่อ จนกว่าหมูจะสุกแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วเคี่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ได้ที่อร่อยปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะปาเนาะก็ใส่อะไรบ้าง ถ้าปรุงรสใส่อะไรบ้าง
ก็ใส่ปรุงรสนะครับก็ต้องปรุงรส
รส
ปกติก็ต้องใส่น้ำปลานะแต่ว่าของเราใช้ซอส ใส่น้ำปลามันจะมีหอมรสน้ำกลิ่นน้ำปลานะ
รสดีใส่ไหมคะ
รสดีก็ใส่นะ
อ๋อใส่
ก็ใส่เครื่องปรุงรส ตอนคั่วนี่เราควรจะ เนี่ยเราเติมพวก น้ำปลาไปมันจะทำให้มันหอมนะ ไม่ต้องมาก
นิดหน่อย
เนี่ยคือตอนที่มันคั่วโอ้โหคือขึ้นจมูก
ตอนคั่วเนี่ยค่ะมันจะตีขึ้นจมูกนะคะ <laughs> ต้องเติมน้ำต้องเติมน้ำนะคะขั้นตอนนี้แหละค่ะคือความอร่อยอยู่ตรงเนี้ย ควันขึ้น นี่ นี่นะคะ เติมรสดีลงไป นิดหน่อย ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลด้วย ตอนนี้คนก่อน
ไปเคี่ยวกันนะ
เติมน้ำลงไปแล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่งค่ะ ถ้าไม่มีน้ำจะแห้งเกินไป จะทำให้
มันต้องเคี่ยว
กลิ่น ของกระทะนะคะมันจะเกิด
พอเติมน้ำป๊อบใส่คั่ว
การไหม้ นะคะพอเติมน้ำปุ๊บก็เคี่ยว
ครับ
ต่อไป ครัวโล่ง <laughs> ครัวโล่งๆของเรา ตอนเช้าไปเจอคอมเมนต์หนึ่ง บอกว่า เอาเมียและต้องมาทำกับข้าวให้กินเนี่ยเอามาทำไมพ่อกำนันว่าไง <laughs> ไม่ได้ยิน
ครับ
<laughs> ใครทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครทำก็ได้ทำแล้วอร่อยทำแล้วก็กินมีความสุขก็ทำไปเถอะนะไม่ได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายทำหรอกนะคะ <laughs> อยากจะบอกเขาว่าอ๋อที่คุณเห็นนั่นมันแค่มุมเดียวค่ะ <laughs> นะนี่เลยค่ะ
ครับเราปล่อยมันเคี่ยวไว้ก่อน ไปทานข้าวต้ม
ที่ กินข้าวต้มก่อนเพราะว่าเช้านี้ทำข้าวต้มอันนี้ทำตอนบ่ายนะคะ
อันนี้ก็ที่เมื่อกี้เหลือนะเราก็เก็บไว้ ไปทำต่อครั้งต่อไป